ส่องเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขาเดี๋ยวโทรมาส่องเขาสิเป็นไปได้บ่
เขาแบบสำเร็จอะเออเขาแบบสำเร็จในแบบในในในจุดตรงนี้แล้วก็เอาใจช่วย คือหนูเป็นคนที่จะไม่ค่อยพูดจะไม่ได้แบบว่าจะเป็นสายแบบแบบหวานหรือว่าจะเป็นสายแบบคือเราจะเป็นคนแบบดูอยู่ตลอดอย่างเงี้ยใช่
คือโอ้ยภูมิใจอยู่แล้วเพราะว่าเขาประสบความสำเร็จมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วเขาก็มีงานต่อเนื่องแล้วเขาก็พัฒนาการ คือเขาเหมือนกับว่าเขาประคับประคองตัวเองได้ดีมากๆ คือแบบทำงานเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบ กระแสยังคงที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ภูมิใจมาตลอดอยู่แล้วแล้วก็ก่อนก่อนที่เราจะเข้ากองก็มีการไปขอเกิบกับเขาด้วย
ขอเกิบ
ใช่ค่ะเป็นเกิบ
โทรมาบอกว่ามีรองเท้าสูงสูงไหมแต่หนูว่าเป็นคนที่แบบว่าอยู่บนเวทีหนูใส่แบบสูงสุดแบบสามนิ้วครึ่งสิเพราะว่าเราเต้น
มาก
เพราะว่าเราเต้นเราก็เลยไม่มีไอ้ที่มันมีแผ่นคอข้างหน้าเราก็เลยไม่มีเราก็เลยไม่ได้ให้เขายืมไม่มีสิแม่มีแต่พื้นที่อะ
ก็เลยเราก็เลยว่า ถ้ามันเป็นรองเท้าส้นเตี้ยก็ไม่เอาดีกว่า เพราะว่าของเราก็ใส่ประมาณสิบกว่านิ้ว
โอ้
ล้อเล่นล้อเล่นค่ะล้อเล่นค่ะ มันร้อนนะคะ
น่าแต่ชุดมันแน่นนะคะท่านผู้ชม ใช่คือพวกเราจะเป็นเหมือนแก๊งสามคนคือบางทีอะถ้าช่วงหายคือหายกันไปเลยนะคือความมันความเพื่อนแบบเพื่อนสนิทมันจะมีความที่แบบว่าไม่ได้คุยกันตลอดเวลาแบบบางทีหายหัวบางทีทักไม่ตอบเป็นปกติแต่ว่าเวลาที่ใครสักคนหนึ่งมีปัญหามันจะกลับมารวมตัวกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายไม่ว่าใครก็ใครอะไรอย่างเงี้ยใช่คือถ้าช่วงที่ทุกคนสบายใจดีจะไปทำอะไรก็ไปทำเถอะ ก็คืออาจจะไม่ได้คุยกันสักเท่าไหร่จะมีเจอกันบ้างแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ใครคนหนึ่งมีปัญหามันจะแบบ มันจะเริ่มมาแบบมารวมตัวกัน
ตอนนี้เลยรู้พร้อมทุกคนเลยค่ะ
เอากับงานวัน
ใช่แต่พวกเราด้วยความมืออาชีพ เราพร้อม standby ให้ทำอะไรเราทำได้ทุกอย่าง
แต่ว่าถ้าเราทำเพลงด้วยกันสักเพลงก็จะดี
ใครแต่ง
หรือว่าให้
อยากอยากจะมีโปรเจกต์อาร์มแต่งอาร์มกับลำไยแต่งด้วยกัน
แต่ว่าถ้าเกิดลำไยแต่งจะไม่คล้องจองนิดนึงจะออกแนวไม่สัมพันธ์
คงจะ ต้องต้องลองต้องลองต้องลองค่ะ
โปรเจกต์คู่เหรอคะก็เดี๋ยวรอติดตามกันค่ะหนูคิดว่าถ้าเกิดมีโปรเจกต์คู่ก็น่าจะดีเลยเพราะหนูเองก็อยากทำก็เดี๋ยวรอทางผู้ใหญ่ด้วย